สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเราจะมา
พวกเรานะคะจะมานะคะมาบ้านที่บ้านหลังหนึ่งที่เขามาเช่าบ้านของดิฉันนะคะ แต่เขาไม่มาอยู่หลายวันแล้วไม่เห็นออกจากบ้านนะคะ เป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปนะคะ
ค่ะ
สิบสองค่ะ
ฉันจะเอาไม้เซลฟี่ของฉันไปด้วยค่ะฉันรู้สึกกลัวยังไงไม่รู้ค่ะ
สิบตอนนี้เลยสิบสองไปแล้วนะคะ ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วจะกดกด
ค่ะ อุ้ยมาเป็นไรไม่รู้มันหน่อย
ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เฮ้ย ขนหัวลุกสู้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราจะไปดูบ้านอีกหลังนึงนะคะ
เราจะไปดูบ้านหลังนึงนะคะว่าจะมีเสียงหรือเปล่า
เราจะถ่ายเซลฟี่ก่อนนะคะดูว่าเซลฟี่
ถ้ามีก็คงหลอนแล้วค่ะ
เราจะเซลฟี่กันก่อนนะคะ
อันนี้มีคนอยู่ โอ้
อุ้ยไม้ฉันไปได้ยังไงไม่รู้ว่าคุณไม้ฉันไปยังไงไม่ได้ไม่รู้
หายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปบ้านหลังสีฟ้ากันนะคะ
ค่ะ
นะคะ
บ้านหลังสีฟ้าอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ
เราต้องถ่ายค่ะ
ค่ะ
เผื่อจะไม่ต้องกวน
ตลกไม้เซลฟี่นะคะ อนุเขาทำท่าสวยที่สุดของเขาค่ะ
ยาวไหมคะ
คุณคะ ฉันถ่ายอยู่นะคะ
ดีค่ะ
ใส่ก็ไปแบน
เขาทำเหมือนไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
ค่ะเราทำแบบไม่กลัว
เพราะถึงแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ ไม่รู้จะมีเสียงหรือเปล่า
ลองดูนะคะ
ไปนะ
ฟังนะคะ ใช้เอี่ยวฟังนะคะ
คนอังกฤษค่ะ
ไม่เขียนเยอะดีค่ะ
มีเสียงอะไรไหมคะ เริ่มเต้นแล้วนะคะ เขาไม่กลัวค่ะ เพลงหยุดไปแล้วนะคะ เอาแล้วค่ะ เพลงมันหยุดไปแล้วอะค่ะ
เมื่อกี้แค่ทำตลก
เฮ้ยฉันเจออะไรบางอย่างค่ะ รีบมาแล้วค่ะ
เขาเจออะไรคะ เราต้องไปดูกันหน่อย วิ่งตามเขาไม่ทันค่ะ เราต้องตามแบบติดหลังนะคะ ถ่ายสนิทก็ได้นะคะ ค่ะ หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม เชะ มันจะมีอยู่ที่นี่จะมีเศษแก้วเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้มันมาจากไหนอะค่ะ ทุกคืนวันไม่มีใครมาปานะคะ
ดูสิคะ ดูค่ะ โอ้ถ้าโดนมือนี่ตายเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ มันเป็นเชื้อแบคทีเรียค่ะ
นี่นะคะคือแก้วขวดเหล้าค่ะ
คนที่ปาคือคนสกปรกเชื้อโรคเยอะค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะคือแก้วขวดเหล้าค่ะ
ค่ะ วันวัน
แสดงว่านี่เป็นหลักฐานหนึ่งอย่างของเรานะคะ เดี๋ยวพวกเราจะแพ้หลักฐานอีกนะคะไปกันมาเลยค่ะ
นี่เสาไฟฟ้าหรือไม้เซลฟี่
ดนตรีเลยค่ะดนตรี ดนตรี ดนตรีมาเลยจะเริ่ม
นางแก้วดิดกะโหลกนะคะ
เลื่อนกลับ แล้วก็เลื่อนกลับเออ
ดนตรีของเราหายค่ะ
เอาไม่เอาไม่
ผู้กำกับใจร้ายมาก
เดิน เดินต่อไปนะคะ
เอาไม่เอาไม่
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเปิดทุกทีมันจะ เราไม่ได้เปิดนะคะ มันขึ้นมันเองค่ะ ไปเลยนะคะ ถึงต้นอันนี้นะคะ ดูสิคะจะมีเสียงหรือเปล่า ลูกใช้เอีย เอียหรือหู หูฟังคะ
เสียงอะไรไม่รู้ค่ะ
เราใช้เอียร์ค่ะ ถ้าอายตาค่ะ
เสียงอะไรไม่รู้ค่ะ ฟังดีๆสิคะ ฟังสิคะ
ไปกันเถอะค่ะอ๋อมันหายแล้วค่ะ ไปกันเถอะค่ะ นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปกัน
ค่ะ
นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปกันนะคะ
นะคะ คนคนนี้สวยมากค่ะ สวยไหมคะ ถ้าสวยมาเม้นเลยนะคะ
ค่ะ โอ้วันนี้ก็จะพอเพียงแค่นี้ค่ะ
วันนี้เราก็จะพอเพียง
วันนี้ขอพองแค่นี้นะคะ ถ้าอยากดูอีก ถ้าอยากกลัวที่สยองอีก ต้องติดตามพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วงอะไรคะ
บ๊ายบาย